ชื่อโครงงานนะครับ ARTANA ระบบชุมชนสร้างภาพอัตโนมัติผ่าน ComfyUI ด้วย Agent AI นะครับ ชื่อผู้พัฒนานะครับ ผู้จัดทำคือนายอภิวัฒน์ คณพรหม 66114540850 และอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์วันนเรศ สิงหัษฐิตนะครับ แผนพัฒนา4เฟส เริ่มจากที่เดือนแรกนะครับสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบแก้ไขโปรไฟล์ เดือนที่ 2 จะเป็นเพิ่มแก้ไขลบข้อมูลสมาชิก ค้นหาผู้ใช้ในระบบจากการทำโปรไฟล์ได้ครบ เดือนที่ 3 นะครับเป็นการลบแก้ไขระบบรายการสร้างภาพดูประวัติสร้างภาพจัดเก็บโมเดลซีดพร้อมได้ ในเดือนที่ 4 นะครับ เชื่อมต่อ ComfyUI แสดงภาพข้อมูล ภาพในโมเดล ใช้ระบบโมเดล Dimension ได้ครบ และเดือนที่ 4 จะเป็นการแชร์ภาพเป็นโพสต์ เพิ่มชื่อโพสต์คำอธิบายแท็กได้ และคอมเมนต์โพสต์ได้นะครับในเดือนที่ 5 นะครับ จะเป็นระบบแอดมิน การปรับแต่ง AI วิเคราะห์ วัดคุณภาพพร้อมปรับแต่งอัตโนมัติปรับแต่งแปลภาษาอัตโนมัติสำหรับสร้างภาพนะครับ และในส่วนที่ 7 จะทำการเอกสารและทดลองระบบ และเดือนที่ 8 จะเป็นการสอบจบนะครับ ใน demo page ที่ 1 และ 2 นะครับ จะเป็นในส่วนของเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 นะครับ และส่วนที่ 2 จะเป็นเดือน <coughs> ที่ 4 แล้วก็เดือนที่ 5 นะครับ และจะเป็นระบบของการล็อกอินกับโปรไฟล์นะครับ เราสามารถทำการ register หรือว่าสมัครสมาชิกได้ แล้วก็ทำการล็อกอินได้ จะเป็นล็อกอินในบัญชีแอดมินนะครับ ต่อไปจะเป็นหน้าโปรไฟล์ โปรไฟล์ก็จะมีรูปภาพจำนวนโพสต์ แล้วก็ชื่อผู้ใช้ สามารถ edit โปรไฟล์ได้ เปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนรูปภาพได้ เปลี่ยนรูปภาพแบบนี้ เปลี่ยน username แล้วก็เปลี่ยนอีเมลการบันทึกว่าจะทำการเปลี่ยนการแก้ไขรหัสผ่าน ก็ทำได้นะครับ จะเป็นในส่วนของเดือนที่ 1 แล้วก็เดือนที่ 2 เพิ่มแก้ไขลบสมาชิกได้ ค้นหาผู้ใช้ได้ แล้วก็จัดการข้อมูลโปรไฟล์ครบ จะเป็นในส่วนของแอดมินนะครับ ในของ Member ที่สามารถ add Member ได้ในการเพิ่มผู้ใช้ จัดการ status ผู้ใช้ เพิ่มสถานะ แล้วก็ลบได้ทำการ delete ได้ จะเป็นในส่วนที่ 2 ในส่วนที่ 3 นะครับ ลบรายการสร้างภาพดูประวัติการสร้างภาพ จัดเก็บ ในอัตโนมัติ ในส่วนของการ generate ในการ history รูปภาพที่เคยสร้าง แล้วก็ การจัดการคือการโพสต์สามารถทำการ ลบได้ ลบการแก้ไขได้ และในส่วนของ เดือนที่ 4 นะครับ หรือในเฟสที่ 2 จะเป็นการเชื่อมต่อ ระบบสร้างภาพ ComfyUI ได้สำเร็จ แสดงผล ภาพและข้อมูลประกอบภาพโมเดลได้ เลือกใช้โมเดล หรือ Dimension ได้ เป็นในส่วนนี้ที่สามารถทำการ เลือกโมเดลได้ จากการ Dimension แล้วว่าจำนวนรูปภาพได้ หรือว่าจะทำการเพิ่ม โมเดลที่ต้องการได้ในการ add โมเดลตรงนี้ เพิ่มโมเดล Dimension Number เราสามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้ และการเชื่อมต่อกับ ComfyUI ก็สามารถทำได้แล้ว ในส่วนที่ 3 จะเป็นการแชร์ ในเดือนที่ 1 2 3 4 เดือนที่ 5 ก็จะเป็นการ แชร์โพสต์ได้ เพิ่มชื่อโพสต์และแท็กได้ และคอมเมนต์โพสต์ได้ และในส่วนของ 1 2 3 4 5 ในส่วนของเดือนที่ 6 จะเป็นระบบแอดมินที่เราทำของแดชบอร์ดจริงนี้ยังไม่สำเร็จนะครับ การปรับแต่ง AI พร้อมดูส่วนการแปลภาษา ใช้พร้อมการโพสต์ลิก็รีมิกตรงนี้ยังทำไม่เสร็จ จะเป็นในส่วนของ ช่วยแนะนำ prompt นะครับ กับ ComfyUI ที่จะทำให้ดู ใช้ AI Assist นะครับในการช่วยในการ ปรับแต่งระบบ AI วิเคราะห์ prompt ในตรงนี้ หลังจากที่เรารอ Agent วิเคราะห์ prompt เสร็จนะครับ จะมีการ แนะนำ prompt ให้เรา ในส่วนต่างๆ เราสามารถทำการเพิ่มได้ Style Lightning การเพิ่มลงมาด้านล่างและทำการกด generate เพื่อส่ง prompt เพื่อส่งโมเดล dimension ของภาพและจำนวนภาพ และ prompt ไปให้ComfyUI ในการสร้างภาพ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วก็จะได้รูปภาพมา เราสามารถให้คะแนนรูปภาพที่สร้างได้ นี่บอกให้2คะแนน กดแชร์ สามารถตั้ง ชื่อโพสต์ได้ เช่น เท่า เพิ่มแท็กได้ เพิ่มแท็ก และทำการแชร์โพสต์ โพสต์ที่แชร์ก็จะขึ้นมาอยู่หน้า โพสต์ฟีดนะครับ แล้วก็ในหน้าโปรไฟล์ของเรา เราสามารถทำการคอมเมนต์ในโพสต์ได้ คอมเมนต์ก็จะขึ้นมา ในส่วนของ2ฟีดก็จะมี ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ